1 ใน 3ของผู้ชายเยอรมันรุ่นใหม่มองการทำร้ายผู้หญิงเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ค่ะพี่เอ็ม
ฮะ เดี๋ยวก่อนรุ่นใหม่นะคะ1
มีผู้ชายอยู่
ใน 3ของคนเยอรมันรุ่นใหม่มองว่าการทำร้ายผู้หญิงเป็นสิ่งที่รับได้
ใช่ ถูกต้องเดินมาผู้ชายเดินมา3คนจะมีคนนึงบอกว่าเฮ้ยการทำร้ายร่างกายผู้หญิงการทุบตีผู้หญิงเป็นเรื่องปกติ เพราะเนี่ยองค์กรการกุศลสำรวจความคิดเห็นของผู้ชายเยอรมนีอายุ 18-35 ปีพบว่า1 ใน 3มองการทำร้ายผู้หญิงเป็นสิ่งที่ยอมรับได้นะคะ ซึ่ง
โอ้
องค์กรการกุศลเพื่อเด็กที่ชื่อว่า Plan International Germany ได้จัดทำแบบสำรวจความเห็นมุมมองของคนเยอรมนีรุ่นใหม่เกี่ยวกับความเป็นชายนะคะ masculinity แต่ผลที่ได้ออกมากลับเขางงเขาก็เองก็งงเหมือนกัน แต่ผลที่ได้กลับมาเนี่ยเกิดความไม่พอใจในหมู่รณรงค์ทางด้านความเท่าเทียมทางเพศและประชากรหญิงนะคะโดยสำรวจพบว่า1 ใน 3ของชายหนุ่มรุ่นใหม่ในเยอรมนีมองว่าการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ผลสำรวจดังกล่าวนะคะมาจากการขอให้กลุ่มผู้ชาย 1,000 คนและกลุ่มผู้หญิง 1,000 คนอายุระหว่าง 18-35 ปีจากทั่วประเทศเยอรมนีแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความเป็นชายในสังคมพบว่า 34% ของผู้ชายในกลุ่มอายุดังกล่าวยอมรับว่าเคยใช้ความรุนแรงกับคู่รักหญิงในอดีตมาก่อนเพื่อปลูกฝังให้ผู้หญิงเกิดความเคารพ และมีถึง 33% กล่าวว่าพวกเขาเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้หากพวกเขาจะพลั้งมือทำร้ายผู้หญิงเป็นครั้งเป็นคราวระหว่างการที่ทะเลาะกันนะและเมื่อสำรวจทัศนคติต่อการกล่าวโทษเหยื่อและ2มาตรฐานเนี่ยพบว่า
อืม
50% ของผู้ชายเยอรมนีเนี่ยรุ่นใหม่ด้วยนะกล่าวว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่มีคู่นอนหลายคน จริงๆแล้วฝั่งตะวันตกเนาะการที่เราแบบว่า มีคู่นอนหลายคนเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะแต่เยอรมันผู้ชายบอกว่าไม่ชอบนะแต่เขาทำร้ายร่างกายผู้หญิงเฉยอันนี้ก็งงไหม
อืม
ในขณะที่ 10% ของผู้หญิงเนี่ยให้สัมภาษณ์ก็เห็นด้วยกับบทความกับข้อความนี้นั่นหมายว่าผู้หญิงยุคใหม่ก็เห็นด้วยว่าการมีคู่นอนหลายคนอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ การสำรวจยังพบอีกว่าความคาดหวังในความสัมพันธ์ระหว่างชายและหญิงเนี่ยแตกต่างกันไปอย่างมากผู้ชายมากกว่าครึ่งคือประมาณ 52% ต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบของคนหาเลี้ยงครอบครัวและแม่บ้านนะคะ คือพวกเขาเนี่ยจะเป็นฝ่ายหาเงินเข้าบ้านและให้การดูแลลูกการดูแลงานบ้านบทบาทของผู้หญิงเนี่ย2 ใน 3เนี่ยให้เป็นผู้หญิงดูแลไปเลย ซึ่งมีผู้หญิงเดินมา3คน2คนบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้ฉันทำงานบ้านดูแลลูกเฉยๆนะคะ และต้องการความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกันด้วยระหว่างชายและหญิงในการตัดสินใจร่วมกันนะคะ ผู้ตอบแบบสอบถามไม่ถึงครึ่งหรือ 48% เนี่ยแสดงความไม่ชอบการแสดงพฤติกรรมของ LGBTQ ในที่สาธารณะโดยกล่าวว่าพวกเขารู้สึกว่าถูกรบกวนจากการกระทำดังกล่าวแสดงว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการที่มีLGBTQ ในหมู่
กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
48% นะพี่เอ็ม
เกือบครึ่ง
เกือบครึ่งอีก 2% เนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งอะว่าง่ายๆนะ ทำให้อยากรู้ history ของเยอรมนีเลยว่าเขามี การ grooming สังคมวัฒนธรรมยังไงบ้างนะคะคราวนี้เนี่ยองค์การเพื่อความเสมอภาคในเยอรมนีบอกว่าการค้นพบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆเพราะว่าจากการสำรวจโดย Plan International Germany ชายหนุ่มทุกๆ3คนเนี่ยมองว่าความรุนแรงต่อผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับได้และสิ่งเนี้ยต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยนะคะด้าน Carsten Kartner จาก Federal Forum Men นะซึ่งเป็นกลุ่มที่สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันโดยพวกเขากล่าวว่ามันเป็นปัญหา มากนะคะที่ผู้ชาย1ใน3เนี่ยจะทำแบบสำรวจแล้วมองว่าความรุนแรงของผู้หญิงเนี่ย เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะเป็นเรื่องที่เห็นด้วยนะคะจากข้อมูลตำรวจของเยอรมนีระบุว่าผู้หญิงประมาณ 115,000 คนในประเทศเยอรมนีตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงจากคู่รักในปี 2021 ก็คือไปแจ้งความและมีแบบนี้แล้วคนที่ไม่ได้แจ้งความมันจะเป็นยังไง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็น่าตกใจมากๆนะ
อืม